กทุกท่านค่ะ เป็นสาส์นภายในนะคะ สวัสดี เธอผู้เป็นที่รักของฉัน วันนี้เธอคงรู้แล้วว่า ตัวเธอเองนั่นแหละ เป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว เธอคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เธอเป็นผู้เลือก เธอเป็นผู้สร้าง เธอกำหนดชีวิตของเธอเอง แล้วเธอก็สร้างมันให้เกิดขึ้นตามเจตจำนง ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเธอเอง ด้วยความรัก ความศรัทธาของตัวเธอเอง นั่นคือความกล้าหาญและยิ่งใหญ่ เมื่อเธอได้ตัดสินใจ และลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เกิดขึ้น มันคือศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของเธอ ไม่มีใครจะช่วยเธอได้นอกจากตัวเธอเอง เธออาจจะได้รับคำแนะนำจากผู้รู้ ผู้มีประสบการณ์ ผู้หวังดี แต่ถ้าเธอไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ได้ตัดสินใจที่จะทำมันให้กระจ่าง มันก็คงไม่มีทางจะปรากฏขึ้นได้ อย่าลืมสำนึกและขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ทั้งผู้ชี้แนะ ผู้ให้โอกาส และอย่าลืมขอบคุณและชื่นชมตัวเองที่รับโอกาส และให้โอกาสตัวเอง เราสุดยอด เราเก่ง เราทำได้ รักตัวเองจัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ